เลขเจ็ด ดาวเสาร์ เป็นเทพเจ้าแห่งโทษทุกข์ สร้างขึ้นจากพยัคฆราชหรือเสือสิบตัว เป็นดาวบาปเคราะห์ ธาตุ ธาตุไฟปลายธาตุ ไฟถ่าน ไฟสุมขอน ไฟในใจ ไฟสุมทรวง รูปร่าง รูปร่างสูงโปร่งผิวเนื้อดำแดง หน้างุ้มงุ้ม หน้าออกกระดูกกระดูก ผมหยิก หยักโศก ขาโก่งนิดหน่อย ข้อกระดูกใหญ่ มีแผลเป็น ทิศ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ หรือหรดีทิศ สี สีม่วง บางตำราบอกว่าเป็นสีดำ รส รสเปรี้ยว เพศ เพศชาย จิตใจนิสัย ใจแข็ง ย้ำคิดย้ำทำ จำฝังใจ เจ้าคิดเจ้าแค้น ลังเล ไม่กล้าตัดสินใจ เก็บไว้ในใจ อาชีพ นักสังคมสงเคราะห์ จิตอาสา นักจิตวิทยา เกษตรกร หมอสมุนไพร สถานที่ เตาเผาขยะ ร้านขายของเก่า โรงพยาบาล เมรุเผาศพ สถานที่ทำการเกษตร อวัยวะ ข้อต่อกระดูก กระดูกเป็นข้อข้อ ข้อมือข้อเท้า โรค โรคเกี่ยวกับไขข้อ ข้อกระดูก อัญมณี อเมทิสสีม่วง แร่ แร่ตะกั่ว พระประจำวัน พระปางนาคปก บทสวดประจำวันเสาร์ ให้สวด โสมานะกะรีถาโท บทนี้ชื่อ นารายณ์ถอดจักร ประจำอยู่ทิศ หรดีทิศ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ จบเลขเจ็ด ดาวเสาร์